พ่อครับ พ่ออยู่เทิงฟ้า สำบายดีบ่น้อ
ว้าได้อยู่ตรงกลางเลยอ่ะ เขาสีดาวะเนาะ
เจ้าสิฮู้บ่
โอ้ยแบตผมก็หมด
ว่าลูกคนนี้
ท่านเนี่ยลอยหล่าวะเนาะเนี่ย
คิดฮอดพ่อแห้งแห้ง ผมมาฮอดเส้นชัยแล้วครับ
สบายดี
พ่อฮู้บ่ว่า
เล่นคอนเทนต์หนึ่งเขา
พ่อคือฮีโร่ของผม
เอ้ากล่องก็ไปข้างหน้าว่าสุดท้ายแต่หมู่ห้องว่าอ๋อ
หวังว่า พ่อคงเห็นความสำเร็จของเลือดนักสู้ ลูกชายคนนี้ คือ ดี เอ็น เอ ของพ่อ พ่อครับ ผมคิดฮอดพ่อครับ
ขอเสียงนะครับ
ส่งกำลังใจให้สำหรับลูกๆทุกๆคน ที่เดินตามฝัน สำเร็จแล้วพอบ่ได้อยู่นำ เช่นผมคือกันครับ ลูกชายคนนี้ คือ ดี เอ็น เอ ของพ่อครับ สายเลือดนักสู้ผู้บ่ยอมแพ้แม้ต้นทุนต่ำแต่เศร้าหอ ทำเพื่อครอบครัวอยู่สุขสบาย สู่แดดสู่ฝน เป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่ ขอเพียงแค่ โลกอยู่ดี นั่นทุกก้าวยาว พอขีดเส้นทางให้ลูกบ่มีคำว่าครู ลบลุกคุกคานานปี จนหอดฟังฝันหลักฐานยืนยันคนร่วมยินดี ยิ้มบ่เต็มที่ ย้อนบ่มีพ่อร่วมดีใจ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งโต ดีเอ็นเอ จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู้จนพอจุดมา แอบนอนห้อง มาถึงเส้นชัย เราพ่อ บอก ผู้เป็นทุกอย่างหวังแค่ลูกบ่ลำบาก ฮีโร่ที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู มาหอดมือนี้ สิ่งที่ลูกเฮ็ดพ่อคงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ยามใดทอ ดี เอ็น เอ พอสิโอบกอด ยามใดคือพ่อ สายเลือดนักสู้ผู้นี้ ก็ยังสุดขีดล่อเลี้ยงทุกลมหายใจ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดีเอ็นเอ จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู้ จนพอจุดมา แอบนอนหอ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อ บอก ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแต่ลูกบ่ลำบาก ฮีโร่ที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู มาหอดมือ สิ่งที่ลูกเฮ็ดพ่อคงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน ดีเอ็น เอ ขึ้นหอดพอดี ขึ้นหอดทุกลมหายใจ ที่พ่อวางไว้ ลูกสาย ใจ ละเด้อ
ขอเชียร์นะครับขอเชียร์นะครับ
ลูกชายคนนี้เห็นได้แล้วพ่อเฮ้ยได้แล้วพ่อเฮ้ย
มาเลยครับมาเลยครับ
เสียงเสียงเสียง เป็นกำลังใจสำหรับลูกๆทุกคนครับที่เดินตามฝันในวันที่สำเร็จ แล้วพอบ่ได้อยู่นั่งครับเช่นผมคือกันครับ คิดฮอดพอผู้ก่อตั้ง บ่คิดว่าวงสาวน้อยแพงครับสิมาฮอดมื้อนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณแฟนๆที่สนับสนุนเคียงข้างโดยดีเสมอมาบ่ถึงบ่ป่านะครับ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดี เอ็น เอ จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนหอดจุดมา แอบนอนห้อง มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อ บ่อยู่ เอฟซีสาวน้อยเสียงดังๆครับ คนบ่มีผัวส่งเสียง คนอยากได้ผัวเพิ่มอยู่ท่านใด สบายดีครับพี่น้องคนอีสานส่งเสียงครับ น่ารักมากเลยนะครับดีใจหลายครับวันนี้ดีใจหลายขอบคุณครับ วันนี้ถือว่ามาร่วมทำบุญน้ำกันขอบคุณพระประแดงโปรโมชั่นครับป๋าช่วยพาม่วนเนาะนะครับ ผู้ใดอ่ะ ผู้ใดมาใส่อีก ดีใจหลายครับ เฮ้ยพ่อใหญ่เงากับมาเลยโอ้ยเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันนะครับแฟนๆนะครับบ่ถิ่มบ่ปากันนะครับโอ้ยโดนๆในมาโบ้งแม่พี่น้องครับฝากไว้นะครับสิบเจ็ดกรกฎาคมฉายทั่วโลกตอนนี้สาวน้อยเพชรแพงกำลังถ่ายหนังเรื่องยังครับ
ใครออกใครออก
เรื่องยังก่อน ฉายมือไหน
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับมีเพื่อนตามเพื่อนมีพี่ตามพี่มีน้องตามน้องนะครับฉายทั่วประเทศเลยทุกโรงภาพยนตร์นะครับวันนี้ดีใจมากขอบคุณไปยังพี่โอ๊ตนะครับปานสัมพันธ์ด้วยนะครับพี่โอ๊ตบุญรัตน์บุญพรมนะครับผู้ประพันธ์ ละครช่องวันกำลังมาใหม่กับสาวน้อยเออถ่ายหนังแล้วหนังหนังฉายแล้ววันนี้ถ่ายละครต่อกับภาพยนตร์เรื่องสงครามหมอลำ นี่ ดีใจเออจับมือเลยครับเสี่ยวหอมแก้มกับว่าเป็นอย่างเด้อ
มื้อนี้มื้อนี้ซ้อมาได้ซ้อมาเด้อ
เออกระโสดคือเก่าแหละขึ้นห้านหมอลำเขาบอกให้มีเมียตัว เอาขึ้นห้านขึ้นห้าน
เอาเอา
น่ารักมากนะครับโอ้เอาโบยไรครับวันนี้ศิลปินรับเชิญ นะครับศิลปินรับเอาพยายามจะไม่ยัง
ไปไหนไปไหนไปไหนอ่ะ
มายืนยิ้มซื่อๆจริง
ดูดูดูด้วยเจ้าหน้าที่ดู โอ้ไฟแห้งเนาะ
สับดีเข้านะ
โบยไรครับศิลปินรับเชิญจากแกรมมี่โกลด์ครับน้องเน็ก
นฤบล
นฤพลครับเสียงปรบมือดังต้อนรับครับ